มาอัดเลยอัดเลยอัดเลย โชว์เกียนโชว์เกียนโชว์กินเกียนหน่อย
โอ้แม่ง
เราก็มาเยอะแล้ว หนึ่งตัวแล้ว โหอะไรวะขึ้นหนีอ่ะ สองตัวแล้วสามตัวแล้วสอง
อื้อหือมีดทองเต็มเลยสัตว์
เกียน เกียนหลอยอ่ะ ไม่ดีเลย
หน้าอยู่ลูกมัน
อะไร อยากกินผัดไทยก็ไม่บอก
โอ้ยดักหน้าตลอด
นะ นะ วิ่งมาไงก็จะสู้ก็สู้ก็ได้อะไรอย่างนี้ พวกเด็กๆมันจะเล่นโง่กันนะอย่างนี้ ซานตาคลอสยังโง่เลย <laughs> อะไร
ตกน้ำตาย
ซานตาคลอสซาน ไม่น่าเชื่อโอ้โห
โอ้เต็มเต็ม
จูกิน เฮ้ยเออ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 
โอ้โอ้โอ้
จบพอดีเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ